สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้คนที่ห่างจากคุณไป เขารู้สึกกับคุณอย่างไรบ้าง เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ณ ตอนนี้คนที่ห่างจากคุณไป เขารู้สึกกับคุณอย่างไรบ้าง มาดูความรู้สึกเขาค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขารู้สึกกับคุณอย่างไร ใบนี้เอาชนะมาร เขารู้สึกกับคุณอย่างไร การเอาชนะอุปสรรคปัญหา เริ่มต้นใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ จบแล้วก็เริ่มใหม่ เอาต่อสู้อุปสรรคปัญหา อยากมีคุณอยู่ตลอดเวลา ใบนี้ เหมือนเขาคุยกับตัวเอง เพราะความรู้สึกของเขา เขาเข้าใจและเขาว่ารัก เขาอยากมีคุณ อยากเอาชนะอุปสรรคปัญหาที่จะมีคุณ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากมีคุณอยู่ใกล้ๆตลอดเวลา ใบนี้คิดถึงแต่คุณนะคะ เขาคิดถึงแต่คุณเก็บคุณไว้ซุกซ่อน เก็บซ่อน ใบนี้ซุกซ่อน แอบเก็บซ่อนคุณไว้ ยังมีคุณอยู่นะคะ คิดถึงแต่คุณ อยากเริ่มต้นใหม่ หรืออยากมีคุณ แต่เขาก็ต้องมีคุณอยู่ตลอดเวลา เพราะใบนี้ก็เก็บซ่อนไว้ จะมีอุปสรรคปัญหาเขาก็จะเอาชนะอุปสรรค เพราะเขาเข้าใจตัวเขาแล้วนี่ค่ะ คุยกับตัวเขาเอง เขาคิดถึงแต่คุณ ยังมีคุณ เขาก็ยังเก็บคุณไว้ก็อยากเริ่มต้นใหม่ แล้วเขาจะเอาชนะอุปสรรคที่มีอุปสรรค มีเคมีต่อกัน คุณมีเค เคมี มีเคมีต่อกัน ชอบเหมือนกัน ความรู้สึกที่ดีๆเหมือนกัน เข้าใจกันนะคะ เป็นรักแรกพบ เหมือนรักแรกพบก็ได้ค่ะ เจอปุ๊บรักปั๊บ รักแบบกระทันหัน มีเคมีที่ดีนะคะ รู้สึกที่ดี เพียงเจอแล้วก็รู้สึกที่ดี อยากมีคุณอยู่ตลอดเวลา จบแล้วก็จะเริ่มต้นใหม่ บางคนบางท่านก็รักๆเลิกๆห่างไกลกัน อยากมีคุณ คิดถึงแต่คุณ ใบนี้ค่ะ ครั้งเดียวไม่พอ คิดถึงแต่คุณนะคะ มาคู่กันกับไพ่เริ่มต้นใหม่ วันนี้ก็ครั้งเดียวไม่พอ เขาอยากมีคุณอยู่ตลอด จากอย่างเข้าใจ ก็เขาก็เข้าใจนะคะ ที่ไกลกันห่างกัน ใบนี้เขาเข้าใจ แล้วเขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา แล้วคิดถึงแต่คุณ ณ ตอนนี้คนที่ห่างจากคุณไป เขารู้สึก เรามาถามความรู้สึกกับ เขารู้สึกกับคุณอย่างไร ความรู้สึกของเขา เขาก็มีแต่คุณนะคะ คิดถึงแต่คุณ ครั้งเดียวไม่พอก็มีแต่คุณ คิดถึงคุณ มีคุณ ในความรู้สึกเขามีแต่คุณนะคะ ใบนี้ก็ปลูกสร้างอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข อยากสร้างครอบครัวมีชีวิตไปกับคุณ ปลูกสร้างครอบครัว เป็นครอบครัว แต่เขาก็เก็บคุณไว้ ใบนี้ยับยั้งชั่งใจ ก็มีแต่ความรู้สึกมีแต่คุณ แต่เขาก็ยังยับยั้งชั่งใจ รอเวลา ที่ถูกต้องเหมาะสม ที่จะทำ ที่จะจะลงมือ เพราะเราถามถึงความรู้สึกของเขา เพราะใบนี้เขายังยับยั้งชั่งใจ ได้แต่คิดแต่รู้สึกถึงคุณนะคะ ใบนี้มาตอกย้ำ จะมีแต่คุณ ใบนี้นะคะ เขาก็มีแต่คุณ อยาก อยากมีคุณอยู่ใกล้ๆ ทำงานด้วยกัน อยู่ใกล้กัน พูดคุยกัน มีความสุข ได้คิดถึงคุณ จาก เพราะในหัวข้อคนที่ห่างจากคุณไป ใบนี้ก็จากห่างไกล แต่ก็ยังมีคุณอยู่เนี่ยค่ะ อยากวางแผนชีวิต สร้างชีวิต วางแผนพูดคุยเรื่องเงิน เรื่องงาน การใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ คิดถึงแต่คุณ เฝ้ามองคุณอยู่นะคะ เฝ้ามอง ใบนี้ก็ห่างไกล แล้วก็เฝ้ามองคุณ ยังมีคุณ ความรู้สึกของเขามีแต่คุณนะคะ ยังมีคุณคิดถึงคุณอยากมีคุณอยู่ใกล้ๆ สร้างชีวิตสร้างครอบครัวไปด้วยกัน แต่เขาก็ยังทำอะไรไม่ได้ ต้องรอเวลายังยับยั้งชั่งใจได้แต่เก็บซ่อนคุณไว้ ถึงมีอุปสรรคใบแรกมาเขาก็จะเอาชนะมารปัญหาต่างๆ เพื่อที่จะมีคุณนะคะ คิดถึงคุณมาก ใบนี้ก็ย้ำซ้ำบอกคิดถึงแต่คุณ คิดถึงแต่คุณตลอดเวลานะคะ ณ ตอนนี้คนที่ห่างจากคุณไปเขารู้สึกกับคุณอย่างไรบ้าง ความรู้สึกเขามีแต่คุณ มีแต่คุณทุกใบเลยค่ะ แต่เขารู้สึกที่ดี อยากเริ่มต้นใหม่ แต่เขาทำอะไรไม่ได้นะคะ แต่เขาคิดรู้สึกจะเอาชนะอุปสรรค แต่ใบสรุปมานะคะ ก็ยังต้องยับยั้งชั่งใจ ยังรอ เพราะณตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่คิดได้แต่รู้สึกถึงนะคะ คิดถึง อยากเริ่มต้นใหม่ คิดครั้งเดียวไม่พอ อยากมีคุณอยู่ตลอดเวลา ได้แต่เฝ้ามอง เก็บซ่อนไว้ แต่เขาก็รู้สึกที่ดี จะมีคุณพูดคุยปรึกษาในเรื่องการใช้ชีวิต การงาน การเงินนะคะ กับคุณ แล้วปลูกสร้างครอบครัวไปด้วยกัน เขาได้แต่คิดและรู้สึกนะคะ แต่ความคิดของเขา คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา ยับยั้งชั่งใจ ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่คิด แล้วก็คิด แต่เขาใบแรกเขาก็เอาชนะ จะเอาชนะอุปสรรค ที่จะมีคุณ แต่ตอนนี้เขาได้แต่คิดแต่รู้สึกนะคะ เขายังไม่ทำอะไร ทำอะไรไม่ได้ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ